สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมสุทธิชัยปัญญโรจน์นะครับหรืออาจารย์โทนี่ในวันนี้นะครับจะมาพูดเรื่องกุศโลบายในการทำงานให้มีความสุขคำว่ากุศโลบายนี้หมายถึงนะครับอุบายหรือวิธีที่ฉลาด ซึ่งอาจจะไม่ใช่ความฉลาดในแง่ของการคดโกงผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้นคำว่ากุศโลบายในการทำงานจึงหมายถึงอุบายหรือวิธีการที่ฉลาดที่ทำงานให้มีความสุขนะครับซึ่งมีหลายวิธีด้วยกันในวันนี้ผมขอเสนอเพียงแค่4วิธีนะครับก็คือข้อที่1เมื่อท่านทำงานสำเร็จนะครับควรให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อท่านทำงานชิ้นสำคัญสำคัญสำคัญนะครับที่เกิดความยากนะครับซึ่งทำให้ท่านท้อแท้ท้อถอยแต่ท่านทำให้ประสบความสำเร็จได้ท่านควรให้รางวัลกับตัวเองบ้างซึ่งรางวัลชิ้นนี้เนี่ยอาจจะไม่ใหญ่โตหรืออาจจะไม่ต้องเสียเงินซื้อมากมายนะครับหรือแพงมากมายเช่นท่านอาจจะนะครับให้รางวัลกับตัวเองโดยการพาตัวเองเนี่ยไปทานอาหารนะครับที่ท่านอยากทานสักหนึ่งมื้อหรือท่านอาจจะสัญญากับตัวเองเมื่อทำงานชิ้นนี้เสร็จจะซื้อนะครับโทรศัพท์มือถือให้ตัวเองที่รุ่นที่ตัวเองอยากได้หนึ่งเครื่องอะไรทำนองนี้นะครับข้อที่2ครับเมื่อเจอเพื่อนทรยศหักหลังหรือเจอเจ้านายนะครับที่กลั่นแกล้ง จงให้อภัยเขาครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่อภัยท่านมัวแต่โกรธแค้นนะครับสิ่งต่างๆที่ท่านโกรธแค้นเนี่ยผู้อื่นเนี่ย เขาอาจจะไม่เจ็บปวดเท่าท่าน แต่สิ่งที่ท่านโกรธแค้นผู้อื่นนะครับกลับกลายเป็นการทำลายตัวท่านเองเพราะฉะนั้นจงให้อภัยเพื่อนร่วมงานจงให้อภัยเจ้านายและคิดเสียใหม่นะครับว่าเพื่อนร่วมงานดีๆเนี่ยยังมีอีกเยอะหรือเจ้านายดีๆเนี่ยยังมีอีกหลายคนนะครับท่านคิดได้อย่างนี้เนี่ยท่านก็จะเกิดความสุขนะครับหรือท่านอาจคิดว่าชาติก่อนนะครับหรือสมัยก่อนชาติก่อนเนี่ยเราอาจจะไปกลั่นแกล้งเขาเราอาจจะไปทำลายเขานะครับอาจจะเป็นเวรกรรมของเราชาตินี้เราขอชดใช้เขานะครับถ้าท่านคิดได้อย่างนี้เนี่ยท่านก็จะเกิดความสุขนะครับจงให้อภัยกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่คอยกลั่นแกล้งท่านหรือทำลายท่านครับ ข้อที่3นะครับเมื่อเจองานหนักหรือยากเย็นแสนเข็ญหรือแสนสาหัสนะครับจงบอกกับตัวเองว่านั่นคือแบบทดสอบครับ เพราะฉะนั้นนะครับงานที่ยากเนี่ยมักจะเป็นแบบทดสอบ ตัวเราเองถ้าเราผ่านงานชิ้นนั้นได้นะครับเราก็จะพัฒนาฝีมือของเราเราก็จะพัฒนาตัวเองได้อีกลำดับขั้น เหมือนกับตอนเราเรียนประถมศึกษาเราเรียนมัธยมศึกษาเราเรียนมหาวิทยาลัยนะครับมันก็จะมีป .1 ป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 หรือนะครับม .1 ม .2 ม .3 ม .4 ม .5 ม .6 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยคิดดูถ้า เราเนี่ยอยากที่จะให้งานง่ายๆเราก็เรียนแค่ป .1 ป .1 ป .1 เองนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากเรียนป .2 ป .3 ป .4 ป .5 ป .6 เนี่ยมันจะยากขึ้นเนื้อหานะครับวิชาการก็จะยากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจองานยากนะครับนั่นแสดงว่า เราเนี่ยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับเราพัฒนาตัวเองมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าเกิดเราทำได้เหมือนกับเราสอบเลื่อนชั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเจองานยากบอกนะครับนั่นคือแบบทดสอบตัวเองหรือเป็นแบบฝึกหัดทดสอบตัวเองข้อที่4ครับ ยึดหลักอิทธิบาท4ในการทำงาน ถ้าท่านยึดหลักอิทธิบาท4ดังที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับเรื่องของฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาท่านก็จะสามารถนะครับทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับฉันทะคืออะไรครับความรักในงานที่ตัวเองทำถ้าเรามีความรักในงานที่ตัวเองทำนะครับบางคนเป็นนักเขียนรักในงานเขียนบางคนเป็นนักอะไรครับกีฬารักในกีฬาของตัวเองบางคนเป็นนักพูดรักในงานบรรยายหรืองานพูดของเขาถ้าเขามีความรักในงานที่เขาทำนะครับเขาก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขในการทำงานวิริยะก็คือความภาคเพียรไม่หยุดหย่อน ความภาคเพียรนี่ไม่ใช่หมายว่าหักโหมแต่แรกนะครับแล้วก็ ช่วงหลังไม่ทำแต่ไม่ใช่ครับความภาคเพียรเกิดจากอะไรฮะ ความสม่ำเสมอครับท่านคงได้ยินเพลงหรือเนื้อหาเพลงหรือนะครับถ้อยคำที่บอกเกี่ยวกับความเพียรบอกว่าน้ำหยดลงหินนะครับทุกวันหินยังกร่อน นั่นไม่ใช่เพราะอานุภาพของแรงจากหยดน้ำนะครับแต่เป็นเพราะความภาคเพียรของหยดน้ำนั่นเองที่หยดอย่างสม่ำเสมอนะครับนั่นก็คือความภาคเพียรถ้าเรารักในงานที่เราทำและเราภาคเพียรนะครับอย่างสม่ำเสมอไม่หยุดหย่อน ท่านสามารถประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ครับ จิตตะก็คือการเอาใจใส่ความมุ่งมั่นนะครับ กับงานบางคนเห็นไหมครับทำงานเนี่ยไม่เสร็จ4 โมงแต่มุ่งมั่นในการทำงานถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนั่นคือความมุ่งมั่นนะครับนี่แสดงว่าเขามีความรักในงาน และเขาจะประสบความสำเร็จในการทำงานและเขาจะเจริญก้าวหน้าในการทำงานก็ด้วยความมุ่งมั่น กับงานของตนนะครับและสุดท้ายคือวิมังสาคือการไตร่ตรองใคร่ครวญผลงานที่ตัวเองทำออกมา ถ้าเกิดเราเนี่ยทำงานนะครับโดยไม่มีการใคร่ครวญ ผลของงานเราไม่มีการประเมินผลของงานเราไม่มีการปรับปรุงงานนะครับงานของเราก็คงไม่พัฒนานะครับแต่ถ้าเกิดเรามีวิมังสาคือการไตร่ตรองการตรึกตรองใคร่ครวญผลงานที่ออกมาผมเชื่อแน่นะครับว่าผลงานของท่านจะมีคุณภาพ และมีการพัฒนามากขึ้นอย่างแน่นอนครับดังนั้นถ้าท่านอยากมีความสุขในการทำงานนะครับเราจำเป็นจะต้องหาอุบายเราจะต้องหาวิธีการที่ฉลาดในการสร้างความสุขให้กับงานและผมเชื่อแน่ว่า ความสุขในงานเนี่ยท่านไม่ต้องไปหาที่ไหนนะ ผมว่าอยู่ในใจของเราครับ อยู่ในความคิดของเราครับอยู่ในตัวท่านเอง เพียงแต่ท่านต้องรู้จักปรับตัวเองนะครับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม และท่านต้องปรับจิตใจตัวเองนะครับให้กับบริบทหรือนะครับสถานที่ทำงานของท่านแล้วท่านจะเป็นคนหนึ่งที่พบกับความสุขในการทำงานครับ